ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นเพียงงาน maintenance เท่านั้นแต่ว่าคันนี้นะครับทำโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha graphene ไปนะฮะแล้วก็โดนยางมะตอยมาเล็กน้อยแต่หลังจากที่กลับมาเนี่ยเราก็รีมูฟออกเรียบร้อยแล้วการเคลือบแก้วเนี่ยทำให้การดูแลรักษาในจุดนี้ง่ายๆขึ้นแล้วก็ในส่วนของลูกค้าเนี่ยนอกจาก เคลือบแก้วตัว Alpha graphene แล้วคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยด้านหน้ามาด้วยเราพาไปดูกันครับห่างไปประมาณ6เดือนนะประมาณลูกค้าทำไปเดือน2เดือนนี้เดือน7และ 5-6 เดือนสีสติ๊กเกอร์ยังคงสีเดิมอยู่นะครับแล้วก็ตัวเคลือบแก้วยังคงเงางามเหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้เราเคลือบแก้วเราเตรียมผิวไปแล้วมันก็ยังคงเงางามเหมือนเดิมแล้วตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะทำในโปรแกรมที่ maintenance นานๆครั้งก็คือประมาณ 4-5-6 เดือนมาทำครั้งหนึ่งก็จะเปลี่ยนโปรแกรมจาก ตัวเริ่มต้นเป็นตัวที่ เทียบเท่ากับเคลือบแก้วแล้วอะแต่ว่าไม่ต้องถึงกับเคลือบแก้วใหม่แต่ว่าเป็นเคลือบแก้วตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว DIY ที่ทางเกาหลีเขากำหนดให้ที่บ้านสามารถใช้เองได้แต่เราเอามา maintenance ให้กับลูกค้าเท่ากับเหมือนกับลูกค้าได้เคลือบแก้วใหม่อะตลอดเวลาแต่ว่าสารคงที่เหมือนเดิมเป็นตัวนี้นะฮะสังเกตนะนี่ตัวนี้ ผู้คนอาจจะเคยเห็นมาแล้วในอดีตก็คือตัวนี้ตัว Coating Farm ตัว Bodyguard มันไม่โฟกัส มันไม่โฟกัสนี่เห็นไหมนี่ Bodyguard Ceramic Coat นะครับตัวนี้เป็นตัวเคลือบแก้วอีกตัวหนึ่งนะซึ่งทำให้สีมีความมันเงาขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นสีขาวก็ยังคงเงามัน เหมือนตอนเคลือบแก้วใหม่ในครั้งแรกและคันนี้ดูแลรถดีมากๆนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยนะครับไปโดนยางมะตอยมาก็รีบกลับมาให้เราได้ดูแลในส่วนของตัวสีเนี่ยผมบอกได้เลยว่า สีสติกเกอร์ยังคง ไม่เหลืองด้วยตัวนี้ติดสติกเกอร์ฟิล์มใสกันรอยจากเราไปด้วยนะครับแล้วก็รู้ได้ไงว่าลูกค้า ไม่ได้จอดตากแดดเพราะว่าลูกค้าติดสติกเกอร์ของเราใช่ไหมเราจะเป็นสติกเกอร์ indicator นะครับสำหรับสีคันนี้จะเป็นสีทองนี่สติกเกอร์เป็นสีทองอย่างนี้ถ้าจอดตากแดดนานๆมันจะเป็นสีดำ มันจะหมองๆลงไปอันนี้ลูกค้าจอดในร่มตลอด ผมทราบเลยนะครับว่าลูกค้าเป็นคนดูแลรถดีมากๆก็เลยแนะนำโปรแกรมนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้นิกกี้เสียรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากครับที่ดูแลรักษา รถกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจทำการ maintenance อย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้สำหรับลูกค้าที่เคลือบแก้วไปแล้วนะครับแนะนำว่ากลับมา maintenance บ้างนะครับรถจะได้ใหม่ตลอดเวลาวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ